และเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญขึ้นมา standby ด้านข้างเวทีได้เลยนะคะ ลำดับที่ห้าค่ะมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะจากโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ และถ้าพร้อมแล้วนะคะเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
ยามกลางคืนเดือนหงายเย็นพระพายโบกปลิวปลิวมาเย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอาเย็นร่มธงไทยปกไทยทั่วลาเย็นยิ่งนางฟ้ามาประพรมเอ่ย ยามกลางคืนเดือนหงายเย็นพระพายโบกปลิวปลิวมาเย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอาเย็นร่มธงไทยปกไทยทั่วลาเย็นยิ่งนางฟ้ามาประพรม เอ่ย งามแสงเดือนมาเยือนส่องลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำงามแสงเดือนมาเยือนส่องลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำเราเล่นเพื่อสนุก เรื่องทุกข์ไว้ระกำขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ยงามแสงเดือนมาเยือนส่องลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำงามแสงเดือนมาเยือนส่องลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำเราเล่นเพื่อสนุก เรื่องทุกข์ไว้ระกำขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ย รำมาสิมารำเริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นขุก ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นเพื่อให้สร้างทุกข์ ตามเยี่ยงอย่างตามยุค เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรมีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคมคำมาสิมาจะโอยมาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ยรำมาสิมารำเริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นขุก ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นเพื่อให้สร้างทุกข์ ตามเยี่ยงอย่างตามยุค เล่นสนุกอย่างวั ฒนธรรม เล่นอะไรให้มีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคมคำมาสิมาเจ้าเอ๋ยมาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ๋ย
เสียงประมือให้ลำดับที่ ห้า โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห แพทเทิร์นในการแบบว่าสลับช่องว่างในการเดินนี่ เอาไม้มาทัดมาวางนี่ฟ้าว่าตรงเป๊ะเลยนะคะ <laughs> เด็กๆตั้งใจฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีเพื่อให้โชว์ออกมาสมบูรณ์แบบมากที่สุดนั่นเองนะคะ ต่อไป